และต้นปีนี้มาตรการที่จะมากระตุ้นการจับจ่ายซื้อสินค้าก็นี่แหละครับช็อปดีมีคืนนะครับปี 2566 นี่แหละ ซึ่งจะนำไปลดหย่อนภาษีสูงสุด ได้ถึง 40,000 บาทเลยนะครับช็อปดีมีคืนก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ 2566 นี่แหละ เอาไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสูงสุด 40,000 บาท การที่จะช็อปดีมีคืนเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 ช็อป <laughs> นะครับช็อปแรกก่อน 30,000 บาทนะครับ เวลาเราไปช็อปแล้วเนี่ย เราต้องมีหลักฐาน นะครับ ต้องมีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ จะเป็นกระดาษก็ได้ หรือจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ ช็อปแรกก่อนนะ 30,000 บาท ย้ำ จะเป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบแบบจะเป็นกระดาษก็ได้เป็นใบเสร็จก็ได้ หรือจะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ส่วนอีกช็อปหนึ่งอีก 10,000 บาทเนี่ยนะครับต้องเป็นใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น นี่จะข้อแม้ที่แตกต่างกันอยู่นิดหน่อย ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบเนี่ยนะครับเวลาเราไปขอเนี่ยมันก็ต้องระบุผู้ขาย ผู้ซื้อ วันเวลานะที่เราไปซื้อนะครับรายการสินค้าและจำนวนเงินต้องบอกครบ สินค้าที่ลดหย่อนได้ รอบนี้ช็อปดีมีคืนคือสินค้าและบริการ กับร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีนะครับ VAT นะครับสามารถใช้ได้หมดเลย ที่สำคัญก็คือร้านค้าเหล่านั้นต้องสามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบได้นั่นเอง ใช้ใบเสร็จรับเงินก็ได้ กรณีไปซื้อหนังสือ หรือจะเป็นอีบุ๊กก็เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือจะเป็นสินค้า OTOP สินค้า OTOP เนี่ยเขาต้องขึ้นทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชนเรียบร้อยนะ ย้ำเลยว่าสินค้าและบริการที่เราไปซื้อกับร้านค้านะครับที่เขาไปจดทะเบียนสีภาษีแวตเรียบร้อยเนี่ยได้หมด ยกเว้น สุราเบียร์ไวน์ยาสูบอันนี้ไม่ได้ เพราะภาครัฐไม่ส่งเสริมนะครับอบายมุขนี่ค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ ค่านำเที่ยวค่าไกด์ค่าโรงแรม ไม่ได้ รถยนต์รถจักรยานยนต์เรือรถยนต์ไม่ได้ นิตยสารหนังสือพิมพ์ไม่ได้นะครับค่าเบี้ยประกันวินาศภัยไม่ได้ ค่าบริการโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตไม่ได้7 อย่างเนี่ยเอามาลดหย่อนภาษีช็อปดีมีคืนไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะมีสิทธิ์ ใช้มาตรการช็อปดีมีคืนนี่ก็คือคนที่ต้องเสียภาษี บุคคลธรรมดาปี 2566 นี่แหละ ยกเว้นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดต้องมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีอยู่แล้ว ช้อปดีมีคืนกับคนละครึ่งเนี่ยข้อแตกต่างหลายคนสงสัยมาก ข้อแตกต่างชัดเจนก็คือคนละครึ่งเนี่ยเราสามารถไปซื้อสินค้ากับร้านค้าขนาดเล็กร้านข้างทางหาบเล่แผงลอยที่เขาไปลงทะเบียนไว้ได้เลยนะครับแต่ช้อปดีมีคืนเนี่ยร้านค้าเขาต้องจดทะเบียนภาษีแวตเรียบร้อยแล้ว เพราะเขาต้องออกนะครับใบเสร็จกำกับภาษีเต็มรูปแบบให้เราได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้เงิน 40,000 บาทกลับมานะเอาไปลดหย่อนภาษี อย่างที่บอกครับเวลาเราเสียภาษีเราก็ต้องไปยื่นว่าปีนั้นเรามีรายได้เท่าไหร่รายได้ประจำเท่าไหร่รายได้เสริมเท่าไหร่แล้วก็เรามีอะไรที่จะมาลดหย่อนภาษีได้เขาบอกว่าการไปลดหย่อนภาษีเนี่ย 40,000 บาทเนี่ยจะดูตามฐานรายได้ของเรานะ พูดง่ายว่าจะลดจะได้เงินมาประมาณสักประมาณหลักพันถึงประมาณหมื่นต้นๆประมาณนี้นะครับแต่ นะครับกลมๆก็คือเอาไปยื่นลดหย่อนก่อน 40,000 แต่คนละครึ่งเนี่ยเขาจะให้เป็นวงเงินตลอดโครงการเลยคนละครึ่งเนี่ยนะครับเวลาเราใช้จ่ายเราต้องใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะแต่ช้อปดีมีคืนเนี่ยใช้จ่ายเงินสดเลยครับ ช้อปดีมีคืนเนี่ยคนที่จะมาใช้สิทธิ์มาตรการนี้ได้เนี่ยท่านผู้ชมครับต้องเป็นผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่ว่าคนละครึ่งเนี่ยก็คือไปลงทะเบียนรับสิทธิ์แต่ละเฟสเลยเพราะฉะนั้น ช้อปดีมีคืนรอบนี้ใครสงสัยสินค้าที่เราไปซื้อบริการที่เราไปใช้เนี่ยจะมาลดหย่อนได้หรือเปล่านะโทรไปเลยครับสายด่วนกรมสรรพากร 1161 เขาจะได้บอกรายละเอียดเราได้ชัดเจนนะ